สวัสดีครับมาพบกับช่องน้องกล้วยหอมอีกนะครับ วันนี้คุณยายมาแล้วดูดู เอาเกิดอะไรขึ้นครับทำไมไม่กินนมแม่ครับ เดี๋ยวครับ
กินนมยายเลย
คุณยายมาเยี่ยมครับกินนมยาย อันนี้คุณยายเข้ามาครับคุณยายเข้ามาดู เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่กินนมแม่ครับตอนนี้ทำไมไม่กินนม ไปกินนมยายเฉยกล้วยหอมเนี่ยเอา เอา ดูดูครับ ยาย ยายไม่มีน้ำนมนะครับ ดูคุณยายไม่มีน้ำนมนะครับ เกิดอะไรขึ้นกล้วยหอมทำไมไม่กินนมแม่เนี่ย กินนมคุณยายครับเนี่ย เดี๋ยว โอ้โหยกขากินนมครับยกขากินนมดู กินนมธรรมดาโลกไม่จำครับดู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  อันนี้กินนมคุณยายนะครับกินนมคุณยายนะไม่ใช่คุณแม่ครับนี่ <laughs> ตายแล้วตายแล้วคุณยายยังมีน้ำนมไหมนี่ ดูครับ ยังยังมีความพยายามครับจะกินให้ได้ดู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 ท่าครับท่ากินนมดู กินธรรมดาโลกไม่จำครับกินธรรมดาโลกไม่จำดู <laughs> น้องกล้วยหอม อร่อยไหม <laughs> คุณยายไม่มีน้ำนมนะครับดูดูดูครับดู คุณยายมาหาอีกแล้ววันนี้
ไอ้หอม กินยายเลย กินนมยายเลยเนาะ
ไม่ไปไหนครับอยู่ใต้ท้องยายครับตอนนี้ มีความพยายามครับมีความพยายามอยู่ เออ ดูท่ากินนมนะครับดูท่ากินนม ดู คุณยายตัวสูงครับคุณยายตัวสูง ฟังเสียงครับดู โอ้ยกินนมเหี่ยวๆเนาะ ดูดู ดูครับดูท่าดูท่าครับ สนุกสนุกครับแม่ลูกทักทายกันอยู่ครับตอนนี้ทักทายกันอยู่ครับ แต่หลานมาวันนี้ กินนมยายแล้วครับ นี่แหละ นมแม่ไม่อร่อยครับ นมแม่ไม่อร่อยลงแล้วกล้วยหอมลงแล้วครับตอนนี้ ไปทางไหนดีเอาเอาเอา อยู่กับ ดูดูครับดูท่ากินนมอู้หู ยกสองขาแล้วครับ อ่ายกขาเดียวแล้วครับยกขาเดียวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโมโหโมโห ทำไมไม่มีน้ำนมครับดูเข้าทั้งสองด้านครับตอนนี้เข้าทั้งสองด้านเลย โอ้โหโอ้โหสอง ยกล้อครับยกล้อกินนมครับ กินนมธรรมดาโลกไม่จำนี่นี่นี่ต้องกินเหมือนกล้วยหอมครับเดี๋ยวมากินนมยายนะครับตอนนี้ มากินนมยายครับ ยายไม่มีน้ำนมนะโอ้โหดูขาดูขา ดูครับดูดูขา นี่ กินธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ งอนนะครับงอนนะครับ งอนคุณยายแล้วครับฮึบ ฮึบโอ้ได้แล้วครับน้ำนมเอ้าเจอนมแล้วครับอื้อนั่น โอ้กระโดดสับขาครับกระโดดสับขา เอาเอากินธรรมดาโลกไม่จำเอากินแบบกล้วยหอมเนี่ยนะครับ <laughs> ตายแล้วตายแล้วกล้วยหอม ลงแล้วครับมาอยู่กับแม่แล้วครับตอนนี้ อยู่กับยายดีกว่าอยู่กับยายดีกว่า อ่ะดูเอ้าเอ้านี่ดูท่าครับดูท่าดูท่าครับนี่กินธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหม <laughs> นะครับ กลับมาดูความน่ารักของน้องได้นะครับทางช่องน้องกล้วยหอมนะครับผมดู ดูวันนี้คุณยายมาเยี่ยมอีกแล้วนะครับ จะเอดูเอาไปทางไหน ไปทางไหน เธอจะไปทางไหนอ่ะ ใต้ท้องยายครับตอนนี้นี่คุณแม่อยู่นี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 ่คุณแม่ นี่น้ำนมอยู่นี่ครับ <laughs> น้ำนมอยู่นี่ไม่กินครับไปกินของคุณยาย ไปแล้วดูครับ ดูครับ ยังมีความพยายามอยู่ครับตอนนี้เอาเอา มีความพยายามดูดูขาครับดูเอานี่ กินเหมือนกล้วยหอมนะนี่ ยกขาข้างหนึ่งน้ำนมไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวจะยกสองข้างเลยครับ ว้ายกินนมเหี่ยวเหี่ยวว้าย กล้วยหอมครับกล้วยหอม เกิดอะไรขึ้นครับทำไมกล้วยหอมไม่กินนมแม่ครับ นี่วันนี้มาอยู่กับยายครับ มาอยู่กับยายมาเล่นกับยายครับดูคุณยาย คุณยายไม่กล้าขยับขาครับกลัวโดนหลานกลัวโดนหลาน กลัวโดนหลานครับ คุณยาย คุณแม่อยู่ไม่เป็นแล้วคุณแม่ เดี๋ยวครับ ดูแม่ลูกหลานเขานะครับครอบครัวเขาฮะดูดูดู โอ้ยายรักหลานมากเลยครับตอนนี้ยายเนี่ย ไม่กล้าขยับตัวเลย กลัวโดนหลานครับกลัวโดนหลานนะหลานก็อยู่ใต้ท้องอย่างเดียวครับดู ดูครับ ยังมีความพยายามครับยังมีความพยายามเนาะ ขึ้นชื่อว่ากล้วยหอมต้องมีความพยายามครับดูดูดูครับโอ้โห ยังมีครับ กระโดดกินสองขาก็ยังได้ครับนี่แน่ นี่แน่ กระโดดกินสองขาเลยครับบอก จะเออุ้ยรุ่นนไปเลย ไม่หยอกข้อความครับเดี๋ยวดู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 ท่าครับดูดูดูครับโอ้โหยก ยกขาหน้าดูครับนี่กินอย่างนี้โลกถึงจำ คุณยายไม่มีน้ำนมนะครับ นี่ไม่หยอกไม่หยอกลูกไม่หยอกโอ้โห ไม่หยอกโอ้โมโหบ่โมโหบ่โมโหโมโหไม่กินนมไม่ได้นะครับโมโห โมโหไปดูว่าจะไปหาแม่ไหม ยังครับ อ้อนคุณยายอยู่อ้อนคุณยายอยู่ไปดูคุณยายไม่กล้าขยับตัวครับตอนนี้คุณยายไม่กล้าขยับตัว ก็โดนหลาน เมื่อคลิปก่อนน้องน้องยังกลัวยายนะครับน้องยังกลัวยาย วันนี้ยายมาอีกทีวิ่งกินนมเลยครับ มาอยู่กับแม่แล้ว ดูครับ ดูครับดูครับ ดูครับ ดูยายหลานเขารักกันครับรักกันนะดู หลานก็มาหยอกคุณยายครับดู เกิดอะไรขึ้นเนาะกล้วยหอมวันนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะวันนี้ วันนี้นมแม่ไม่อร่อยครับนมแม่ไม่อร่อยกินนมยายดีกว่าครับดู ดูครับนี่นี่นี่กินอย่างนี้กินอย่างนี้กินอย่างนี้กินนมยายครับดูดูขาครับ ดูขาครับ นี่ นี่นี่ กินธรรมดาโลกไม่จำนี่ต้องกินเหมือนกล้วยหอมครับ โอ้ฟังเสียงฟังเสียงนะ ครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจทางช่องน้องกล้วยหอมนะครับ ขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ที่มาจากเพจน้อง พี่บัวบานนะครับเสียบานเสียบานเสียบัวนะครับ จากช่องน้องมากมีด้วยนะครับ ดูครับดูดูดูท่ากินนมดูดูครับ นี่กินอย่างนี้โลกถึงจะจำขอบคุณมากครับเดี๋ยวพ่อควานจะอัปเดตความน่ารักของน้องให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ